ใครกำลังตามหาตู้เชื่อมดีๆสักตัวนะคะ ดูคลิปนี้กันให้จบก่อนนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตู้เชื่อมมาใหม่เลยนะคะ ของยี่ห้อ ZARD นะคะ ขนาด 600 แอมป์นะคะ ตัวนี้เป็นรุ่นหน้าจอใหม่นะคะ แบบแล้วก็ปุ่มปรับที่มากกว่าเดิมนะคะ เป็น 3 ปุ่มปรับนะคะ 2 หน้าจอนะคะ คุณสมบัติก็จะเพิ่มขึ้นนะคะ ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับสายเชื่อมนะคะ ที่ยาวถึง 10 เมตรนะคะ ให้พี่ช่างไปเลยนะคะ ลากสายกันยาวๆได้เลยนะคะ พร้อมกับสายดินนะคะ อีก 4 เมตรนะคะ ตัวนี้นะคะนี่นะคะ ตัวนี้จะเป็นหัวนะคะ ที่ทำจากเซรามิกนะคะ อย่างดีนะคะ แล้วก็ข้างในนะคะทำจากทองแดงนะคะ พร้อมกับสายดินนะคะ พร้อมใช้นะคะ ตัวคีบนะคะ กับตัวขั้วนะคะ แล้วก็ในกล่องนะคะ มีถุงมือให้1คู่นะคะ แปรงเคาะนะคะ แล้วก็หน้ากากนะคะ ตัวนี้นะคะโปรนะคะ เราจัดโปรโมชั่นนะคะ อยู่เพียงนะคะ 1,890 บาทนะคะ แถมยังไม่พอนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่อยากได้แม่เหล็กจับฉากเพิ่มนะคะ นี่นะคะ 6 ขนาดนะคะ ตัวนี้เพิ่มแค่ 200 บาทเท่านั้นนะคะ ตัวนี้ใช้งานก็ดีนะคะ คือเราเอาไปเชื่อมเหล็กนะคะ แล้วเราก็ใช้ตู้เชื่อมนะคะ เชื่อมได้เลยนะคะ สะดวกมาก ใช้แค่มือเดียวก็เชื่อมได้นะคะ
เรามาดูที่ตัวตู้เชื่อมกันเลยนะครับกับรุ่นนี้และวิธีใช้การใช้งานจะเป็นยังไงนะครับ3ปุ่มปรับนะครับปุ่มเร่งไฟเราจะใช้อยู่2ปุ่มนี้นะครับ Current กับ Arc Force นะครับผมเป็นตัวเวลาใช้งานนะครับเราก็ปรับได้ตามกระแสไฟตามที่เราต้องการนะครับอย่างเช่นคุณพี่ช่างจะใช้อยู่ที่380เราก็จะปรับไปให้ทิศทางเดียวกันนะครับผมประมาณอย่างเงี้ยฮะให้ทิศทางเดียวกัน ก็จะช่วยให้การเชื่อมง่ายดายยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับผมเป็นระบบจ่ายไฟ2ปุ่มนะครับผมนะฮะเดี๋ยวถ้าปรับไปสุดก็จะเป็น600นะครับผม2ปุ่มนี้นะครับ Current กับ Arc Force เป็นตัวจ่ายไฟ ส่วน Hot Start ตัวนี้ผมจะปิดอยู่นะครับผมใช่ไหมฮะตัวนี้เวลาใช้งานเราไม่ต้องเปิดนะครับแต่ถ้าคุณลูกค้าเอาไปเชื่อมลวด 3.2 หรือ 4 มิลนะครับก็ให้เปิดขึ้นมาในทิศทางเดียวกันนะครับผม แต่ถ้าคุณลูกค้าเชื่อมลวด 2.6 หรือ 2 มิลตัวนี้ไม่ต้องเปิดนะครับเพราะจะเป็นตัวเพิ่มกระแสไฟ 10% นะครับเวลา Hot Start นะฮะถ้าเป็นเหล็กบางอาจจะทะลุได้นะครับแต่ถ้าเชื่อมลวดใหญ่และเหล็กหนาก็เปิดให้เป็นทิศทางเดียวกันนะครับ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นขั้วต่อนะครับบวกลบตามตู้ทั่วไปเลยนะครับผม เดี๋ยวดูโดยรอบๆตัวตู้เชื่อมนะครับตัวนี้เป็นสีส้มนะครับผม สีสันสวยนะครับงานสีของเขาสาดมาเนียนเลยนะครับสมชื่อยี่ห้อ ระบบ safety ของเขานะครับผม สบายใจหายห่วงเลยนะครับนี่นะครับผมเริ่มจากระบบสำรองไฟนะครับผมจะปิดสวิตช์ให้ดูนะฮะ พอเราปิดสวิตช์ประมาณ5วินาทีเครื่องถึงหยุดทำงานนะครับป้องกันไฟช็อตไฟตกไฟกระชากและถนอมแผงวงจรนะครับผม สวิตช์เปิดปิดของเขา ก็จะเป็นเบรกเกอร์นะครับผมเราทำมา safety ให้2ชั้นเลยครับ ตัวนี้ก็จะเป็นพัดลมระบายความร้อนนะครับผมเป็นไซส์ใหญ่ฮะ โอเคครับเดี๋ยวเราทดสอบตู้ ZARD นะครับโดยการเชื่อมลวด4มิลนะครับแบบเต็ม max เลยนะฮะทดสอบกับสายยาว15เมตรนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายสายให้ดูนะครับผม ยาวถึงคนเชื่อมนะครับผม ลวดที่ใช้ก็จะเป็นยาวาต้านะครับเส้นใหญ่เลยนะครับตัวนี้จะเป็นลวด4มิลจริงๆนะครับไม่ใช่ 3.2 แล้วมาบอกว่า4มิล เดี๋ยวตอนเชื่อมเสร็จเราจะใช้เวอร์เนียวัดปลายก้านธูปไปดูเลยนะครับ นะครับผมกระแสไฟแรงและคงที่มากเลยนะครับ ครับผม เดี๋ยวซูมกันให้ดูใกล้ๆเลยนะครับ นะครับ เดี๋ยวเราดูว่าเราใช้ลวด4มิลป่ะนะครับผมนะฮะ ใช้เวอร์เนียวัดนะครับ นะครับผม 3.99 นะครับ4 มิลแล้วนะครับผมวัดจากตูดนะครับ เดี๋ยวดูรอยเชื่อมกันนะครับ นะครับผมกินเนื้อสวยงามมากเลยนะครับ
จบไปแล้วนะคะสำหรับรีวิวนะคะที่เราเชื่อมกันให้ดูนะคะเรามาสรุปราคากันอีกรอบนึงนะคะสำหรับตู้เชื่อม ZARD นะคะขนาด 600 แอมป์ตัวนี้นะคะพร้อมใบรับประกันนะคะที่อยู่ในกล่องนะคะรับประกัน 1 ปีนะคะราคาเพียง 1,890 บาทเท่านั้นนะคะเก็บเงินปลายทางนะคะแถมถ้ายังไม่พอนะคะลูกค้าท่านไหนที่อยากได้แม่เหล็กจับฉากนะคะ 6 ขนาดนะคะเพิ่มแค่200 บาทเท่านั้นนะคะรวมเป็น 2,090 บาทนะคะโอเคสนใจสั่งซื้อยังไงก็แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรเข้ามาใต้โพสต์นี้ได้เลยนะคะขอบคุณค่ะ